สวัสดีค่ะทุกคน เรา Kimifukuyume นะคะ รอบนี้คือรายการ KimiThai เนื่องจากว่าเมื่อวานคือวันที่สามสิบแต่วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดได้นะคะ ได้อยู่นะคะ <laughs> เพราะว่าวันที่สามสิบติดซีรีส์ค่ะ ติดก็เลยต้องไปอัปโหลดในช่องคิมิแซฟิกนะคะ มันก็เลยทำให้ มันก็เลยทำให้แบบว่าต้องเลื่อนมาเป็นวันนี้เองนะคะ ของ KimiThai นะคะ ทุกคน ช่วงนี้ซีรีส์ตั้งแต่ศุกร์ถึงอาทิตย์ อ่า เดี๋ยวก็อวสานไปสองเรื่องนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ ก็อาจจะว่าง ก็คงจะตรงวันแล้วล่ะ <laughs> โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่าเนาะ นี่นะคะ รอบนี้เราจะไม่เอาอักษรญี่ปุ่นมาให้นะคะ เพราะไม่มีเวลาเลยนะคะ ที่สำหรับในการสะกดคำภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยมีแค่อังกฤษกับไทยเท่านั้นนะคะ ไม่รู้เขาจะแปลได้หรือเปล่านะคนต่างชาติเนี่ย <laughs> เราก็ภาษาไทยซะดิบดีเลยนะ อ่ะก็ถือว่าเรียนรู้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษไปในตัวนะคะทุกคน โอเค เริ่มเลยนะคะ LearnThai for Interfan คำศัพท์ภาษาไทยสำหรับคนต่างชาตินะคะ หรือคนไทยนั่นแหละ <laughs> จากหนังสือ LearnThai Quick Guide for Beginner และคู่มือเรียนภาษาไทยสำหรับชาวญี่ปุ่น โดยรายการ KimiThai Kimifukuyume นะคะ Kimifukuyume นะคะ ตอนบทในตอนนี้เราจะเกี่ยวกับเรื่อง counting unit นะคะ หน่วยการนับนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้ บางคนอาจจะรู้ก็ก็ต้องดูนะคะว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือ how many counting units ก็แปลว่าจำนวนของหน่วยคืออะไร อันนี้ก็อย่างเช่นกี่หน่วย กี่ใบ กี่เล่ม อะไรอย่างนี้นะคะ กี่ภาษาไทยนะคะ กี่คำอ่านไทยนะคะ รีไทยนั่นเองนะคะ people ที่แปลว่าคนนะคะ ถ้าเป็นญี่ปุ่นจะอ่านหน่วยว่าฮิโตะ ฮิโตะนะคะ คนนะคะ piece อ่านถูกไหม piece แปลว่าอัน อัน อืม แปลกแค่ไม่มีคำว่าชิ้นมีแต่อัน ในภาษาญี่ปุ่นนะคะ เขาอ่าน เขาจะเอาตัว ตัวโคะเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ สักครู่นะคะ โอ้ย ยากเหมือนกันนะนี่ เดี๋ยวขอข้าม <laughs> อาจจะเป็นโคะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะเราก็ลืมแล้วเหมือนกัน ยังไง อิคุสึ อิคุสึนะคะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ โคโนะ แล้วก็ unit แล้วโคโนะฮิโตะ ให้ เอ้ย ไม่ใช่ฮะวะ อิซึ อิคุสึนะคะ เพราะว่าเท่าไหร่นะคะ กี่ แพ็กเกจ แพ็กเกจถุงนะคะ ถุง ดิชัยถุง ถุง บล็อก ดิชัยกล่อง กล่องนะคะ ดิชจาน ดิ ดิชัยทรูจาน จาน แกส หรือการ์ดนะคะ ไอ้ยา ศัพท์ง่ายๆเราลืมหมดแล้ว อะไรเนี่ย แป๊บนึงนะคะ แก้วแหละ แก้ว time นะคะ ไม่ นอกจากคำว่า time แล้วมันจะเป็นคำว่าครั้งนะคะ บางครั้งบางครา sometime เห็นไหม sometime ก็บางครั้ง time ครั้ง ครั้งนะคะ ชีท แผ่น แผ่น คา คัน คัน ฟุต ผล ผล อ๋อ คนไทยตอนคนญี่ปุ่นแบบนี้เลยเหรอ พ่น ฟุต ผล ผลเนี่ย animal ตัว ตัว book เล่ม เล่ม อ่า จบแล้วนะคะ แบบงงๆ เอาละ ถ้าเราไม่มั่นใจว่า คำนี้ ง่ายง่าย แต่เราลืม <laughs> มันอ่านว่ายังไงนะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะ ลองดูดิ ภาษาไทยกดหนึ่งนะเนี่ย โอ้โห อย่างเช่นอันนี้นะคะ ที่แปลว่าอ่านหรือชิ้นนะคะ เขาจะพูด
Peace.
peace นะคะ เราสามารถฟังเสียงสำเนียงได้หลายอย่าง
Peace.
นี่ของ ยู เค นะคะ ภาษาของอังกฤษนะคะ เมื่อกี้อเมริกา
Peace.
ピース。
ว้าว ญี่ปุ่นก็ออกเสียงพี่ซื้อนะคะ อ่ะ
Peace.
โอเคนะคะ อ่ะ สมมติคำว่าแก้วเนาะ แก้ว
Glass.
กราด
Glass.
นะคะ พอใช้ญี่ปุ่น พูดญี่ปุ่นนะคะ
グラス、グラス。
กุนาซื้อ
グラス。
โอ้โห กุนาซื้อ ยากแท้ <laughs> ไหนอ่ะเดี๋ยวขอพัสดุของญี่ปุ่นก่อน ไม่มีเหรอ ไหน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  โอ้ไม่มีเด็กญี่ปุ่นเหรอเนี่ย มีแต่ฝรั่งเศส ไปชุดแก้ว เยอรมันยอดนี่ไงญี่ปุ่น ออฟการ์ด อิตะ ทามะ โทรุ ไหนอะ <laughs> ที่แปลว่าแก้วอะ อ๋อ อันนี้เปล่า อันนี้เปล่า คบปุ คบปุนี่เหรอ แต่ว่าเขาอ่านแบบเต็มเต็มจริงๆนะคะ แก้วก็ภาษาญี่ปุ่นก็
グラス。
กุนาสึนะคะ <laughs> อ่ะฟังภาษา
Glass.
ของอเมริกาดีกว่าเนาะ โอเค แค่นี้แล้วกันนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะ ของ KimiThai ทุกวันที่สามสิบเช่นเคยนะคะ ถ้ายกเว้นกุมภาพันธ์นะคะ ทุกวันที่ยี่สิบเก้าหรือยี่สิบแปดนะคะ ถ้าวันไหนมียี่สิบเก้าก็จะเจอกันยี่สิบเก้า ถ้ามีวันไหนทุกปีจะมียี่สิบแปดนะคะ ก็ยี่สิบแปด โอเค ก็คือทุกเดือนนั่นแหละ ทุกเดือนเจอวันที่สามสิบนะคะ หรือไม่ก็ถ้าจะเลื่อนก็คงจะเป็นสามเอ็ดเหมือนเช่นวันนี้นะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะกับรายการ KimiThai บ๊ายบาย